เอาแล้วสองตัวนี้มีความรักกันอ้าว ก็ได้ถูกค้นพบขึ้นมาใหม่ โอ้ยเรื่องอะไรเนี่ย นะฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่ การเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 ในรายการสาระยามเช้า EP ที่ 35 แล้วนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาทำตัวสูบไอเทมนะฮะคล้ายๆกับฟาร์มเหล็กเลยนะฮะเพียงแค่ว่าอันนี้มันก็จะมีความอลังการกว่าแล้วก็สังเกตว่าเกาะข้างหน้านั้นถ้าจำกันได้ว่าใน EP ก่อนๆที่เราเคยเห็นเกาะนี้นั้นนะฮะมันจะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ทำไมถามว่าตอนนี้ต้นไม้หายไปไหนก็ มาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะมันก็มาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะทำไมต้นไม้มันหายไปมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ โอเคนะฮะในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะมาอุ้ย อย่าเล่นพี่ ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหอันตรายเนี่ย โอ้โห ไม่อย่าลงมานะ มันมืดด้วยนะฮะเนื่องจากว่าเรายังแปะกระจกไม่สำเร็จไม่สำเร็จอะไรล่ะไม่เสร็จนะรู้สึกว่าเสียงเกมมันเบาๆอ่ะ นี่ก็เบาอยู่พอสมควรนั่นแหละ นะโอเคมา แน่จริงก็ลงมาสิลงมาคือตายเอาแล้วสองตัวนี้มีความรักกันเอาไม่ตายด้วยเหรอเอาสวยละ เนาะถ้าคนตกมาไม่ตายมันก็ไม่ตายนี่แน่ มันต้องเอาอย่างนี้ นะเนี่ยมันมี glow squid อ่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันอยู่ในน้ำที่มันมืดด้วยเนาะ เนี่ยเจ๋งมี glow squid ด้วยสุดนะฮะกำลังจะโชว์เลยนะว่าแบบเนี่ยในระหว่างที่เรากำลังสร้างเนี่ยเราก็มี glow squid นะเนี่ยเห็นไหมกำลังจะอวดแต่ก็มาเผยโฉมเลยทีเดียวนะฮะ มาเข้าเรื่องของเราเนาะนัวด้วย นะอย่างแรกเรา ข้างล่างนั้นมันแขกไม่ได้รับเชิญ เดี๋ยวนะแล้วท็อตเราหายไปไหน ท็อต ใครรับประทานเข้าไปไอ้นี่นะนึกว่าใครรับประทานเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเราไปไฟกับ monster ข้างล่างกันสักนิดนึงนะฮะ น่าสนุก ชุบโอ้ย รู้สึกลำบากกับการลงบันไดเนี่ยมาเด้ แน่จริงก็มาเด้มาเด้มาเด้โอ๊ยเจ็บอ่ะเดี๋ยวมันนี่ชุดเกราะพังอ่ะ อะไรพังรองเท้าพังว่าละ เจริญเนาะรองเท้ามันก็เสื่อมสภาพแล้วสงสัยต้องไปซื้อคู่ใหม่นะฮะเนี่ยนะฮะคือถามว่าโอ้โหมันจะแบบลงลึกขนาดนี้เลยเหรอนะจะต่อท่อยาวมาถึงข้างล่างนี้ได้เหรอ คงไม่ขนาดนั้นนะฮะเราคงใช้พื้นที่นิดเดียวนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวคงหาอะไรมาแปะๆไม่ก็อาจจะทำขนาดนี้จริงๆก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะฮะไม่แน่นะถ้าเรา เดี๋ยวนะ ถ้าเราสูบไอเทมขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันลำบากมากเลยนะ คือถ้าจะสูบขึ้นไปที่ Y นั่นน่ะ 64 อ่ะ คือมันลำบากลำบาก แล้วก็เปลืองทรัพยากรสุดๆด้วย เราเวลาอยากจะได้ของเราก็ลงมาเอาแล้วกันเนาะ ดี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  นะ หรือเปล่า อาจจะอยากลงมาเอาของก็ค่อยๆลงมาแล้วกัน เดี๋ยวทำทางลงดีๆเลยอ่ะ โอเค นะฮะ มา คือเนื่องจากว่า มันไม่มีระบบอัตโนมัติมันก็ไม่ใช่เราอะเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นมาเกินนะ เราขึ้นมาเกิน ขึ้นไปไหน โอ้โห โห ลงทีเดียว10ชั้น อุ้ย เกือบตาย เดี๋ยวไอ้เจ้าจิ๋ว มานี่ มานี่ เอาสลามมา โอเค มาเข้าเรื่องของเรากันต่อ อย่างแรกฮะ เราจะเจาะรางตรงนี้ไปก่อน ถามว่าเจาะไปเพื่อนะฮะ เจาะไปเพื่ออะไรนะฮะ นั่นดิ เจาะไปเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ใช่นะฮะ คือเนื่องจากว่า เดี๋ยวเรา อุ้ย อันนี้เจาะเกินนิดนึง อันนี้เจาะเกิน นะ เดี๋ยวเราจะทำรางตรงนี้นะฮะ คือจริงๆแล้วตรงนี้มันจะเป็นกล่องเป็นแบบแนวยาวเลยนะ แต่ว่าคือเนื่องจากว่าตอนนี้ ทรัพยากรกล่องของเรานะฮะ ถอนเกาะนั้นมันจะโลแล้วอ่ะ ไม้มันยังไม่พอที่เราจะใช้เลยนะฮะ มันโลแล้ว นะ คิดดูนะฮะ ว่ามันต้องใช้ขนาดไหนนะฮะสำหรับ กล่องไม้อะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าลงไปจะตายไหมอ่ะ ก็เสียวๆอยู่ แต่ก็ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะ คืออยากใช้เป็นรางน้ำมากๆเลย เนื่องจากว่ามันจะได้ประหยัด hopper เนื่องจากว่าไม้อ่ะ คือจริงๆถามว่า hopper มันแบบขาดแคลนขนาดมันไหมเหล็กมันขาดแคลนขนาดนั้นเลยเหรอ นะ มันก็ไม่ขนาดนั้นเนาะ แต่ไอ้ที่ขาดแคลนน่ะก็คือ ตัวของ chest นะฮะ คือเนื่องจากว่า chest อ่ะมันแบบใช้ทรัพยากรนะฮะ ทรัพยากรนะสูงมากเนาะ มันใช้ไม้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบถอนจนเกาะมันแทบจะโล้นอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ นั่นแหละนะฮะ มันแถถอนจนเกาะแทบจะโล้นเนาะ มันก็ หายากนิดนึงอะนะ โอเคนะ เราได้ dropper มาแล้วนะฮะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรากลับมาฮะ เราลืมนำหาบล็อกมาวางฮะ แล้วเราจะพ่นไอเทมลงมาเนาะ เพื่อให้แบบมันไปตามรางน้ำที่เรากำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ให้มันไปตามรางน้ำที่เรากำหนดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าไปสู่เครื่องสูบไอเทมอะไรอย่างงี้เนาะ ดีไหมดีไหมดีนะ แถม cobblestone มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก็ได้ cobblestone มามากพอสมควรเลยนะฮะ ก็ไม่น่าพอสมควรเรียกว่าเหลือเฟือเลยทีเดียวแหละ นะ เราจะใช้เป็น diorite แล้วกัน เนื่องจากว่ามันสวยดีนะฮะ แล้วก็นั่นแหละก็มันสวยอ่ะ นะ ก็จะใช้ diorite มีปัญหาอะไรไหม <laughs> อะไรอย่างงี้เนาะ โอ้โห ดูอันนี้มากเลย ตรงนี้ข้างๆนะฮะ เราสงสัยต้องลงไปแหละ โอ้โห เกือบตาย นะ รางน้ำข้างล่างนี่ทำให้มันโปร่งใสดีกว่าเนื่องจากว่ามันก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> สรุปเน้นความสวยหรือเน้นใช้งานกันแน่เฮ้อเอาไง เอาไง อะไรอย่างงี้ มันดีไซน์ยากเหลือเกินแฮะ อย่างนี้แล้วกันอย่างนี้แล้วกันเนาะ คือเนื่องจากว่าสมมุติว่าเราจริงๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไรโอเคโอเคเอาแต่เอาแบบนี้ดีกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเนาะ นะวางอย่างนี้ไปเนาะแล้วเสร็จแล้วก็ redstone computer ไม่ใช่เอาอีกแล้วเล่นมุกนี้อะไม่มันต้องไม่อย่างนี้ดิ มันต้องจังสี นะมันก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ให้มันวนลูปได้เหมือนเดิมเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะ คือจริงๆอ่ะไอข้างบนอ่ะที่เราวางแบบนี้ถามว่ามันจริงๆทำได้ไหมจริงๆมันก็ได้แล้วมันก็จะเป็นการอยู่ hopper ด้วยมันก็เหมือนกับการแบบคั่นบล็อกไม่ให้เข้ามาพอดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ได้นะจะใช้แบบเดิมก็ได้หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้ให้มันดูแบบหรูๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรนพันไปหมดแล้วนะฮะโอเคนะฮะ เวลาปล่อยลงนี่เราให้มันทึบไปดีกว่าเนาะเนื่องจากว่า ก็ให้มันทึบไปนั่นแหละ <laughs> จบเนาะง่ายๆง่ายๆนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องวางเป็นน้ำเนาะเดี๋ยวเราปักทอไว้ก่อนนะกลัว monster แบบเจาะออกมาปุ๊บจะเอตูมอะไรอย่างงี้นะ <laughs> พูดถึงตัวอะไรนี่ก็รู้กันเลยทีเดียวนะฮะ มาโอ้ยติดอะไรเนี่ย โอเคเนาะ เราปิดให้สมบูรณ์เสร็จสับทีนี้เราก็จะได้1หม้อละ1หม้อเลยนะฮะจังหวะนี้น่าจะหิวหรือเปล่า นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยมันก็จะวางเป็นกล่องเต็มแนวนี้เลยนะฮะ เนาะมันจะวางเป็นกล่องเต็มแนวดังนั้นแล้วเราก็เลยจะต้องวาง hopper เอาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้เพื่อแบบ คล้ายๆกับฟาร์มเหล็กเลยนะฮะก็คือ มันก็จะดูดจากกล่องลงไปนั่นเองนะฮะคือมันจะไปเก็บของในกล่องแล้วก็จะดูดลงไปอะไรอย่างนี้เนาะ ก็หลักการประมาณนั้นเลยนะฮะงงไหมเนี่ย เนาะทำ hopper มาอีกสักหน่อยอะไรอย่างนี้ ประชืบนะฮะเห็นไหมบอกแล้วดูดิมันใช้ chest ไปตั้งเยอะนะได้มาแค่38อันเองจะพอหรือไง เนาะคืองานเนี้ย โอ้โหเกาะนี้ต้องล้างกันแล้วแหละนะจังหวะนี้ ใช้เยอะเหลือเกินนะนี่เห็นไหมเวลามันมาต่อใต้ chest ปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะดูดไปเรื่อยๆนะ ดูดเสร็จปุ๊บมันก็จะไปที่เครื่องตรงนั้นแล้วมันก็จะไปเททิ้งตรงนั้นนะเททิ้งเลยทีเดียวในจังหวะนี้มันร้องไห้แล้วอะไรอย่างงี้เนาะมาเรามากะจุดกันสักนิดหน่อยดีกว่านะฮะ อะไรเนี่ยนะเดี๋ยวเรามากะจุดกันสักนิดหน่อยดีกว่าว่าแบบเวลาเราเข้ามาปุ๊บอยากจะให้ มาเอา item ตรงไหนดีซึ่งคิดว่านะคิดว่า ตรงกลางมันคือ2บล็อกนี้ถูกปะ2บล็อกนี้นะ เราคิดว่าเวลาเราลงมาเนี่ยเราก็อยากจะแบบเข้ามาปุ๊บก็สามารถที่จะหยิบ item ได้เลยอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งทางลงก็อาจจะเป็น2ทางนี้นะ ซึ่งโอเคกล่องเราอาจจะวางเป็น4กล่องอย่างนี้นะดูนะ ตึ๊บตึ๊บนะตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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 อะไรก็ไม่รู้นะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเดินมาถึงปุ๊บมันก็จะมีป้ายแบบ item frame เนาะแปะไว้ว่าอันนี้เป็นอันนี้นะเป็น prismarine shard prismarine crystal เป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะฮะส่วนไอ etc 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 อันนี้ก็จะไม่นับแล้วกันเนาะอ่ะโอเคมาทำกันต่อถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อใช่นะฮะตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องเจาะเป็น dropper นะ dropper dropper นะฮะ dropper dropper กันเลยทีเดียวนะจังหวะนี้ จึ๊บ โอ้ยไม่ตายกับบุญแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องวางเป็น dropper ขึ้นไปเนาะซึ่ง dropper เราวางกะไว้ก่อนเดี๋ยวนะกะก็ยากกันนะ นี่เราก็จะวางอย่างนี้ไปเนาะ แล้วเสร็จแล้ววงจรมันอ่ะมันก็จะแบบโอ้โหคอมพิวเตอร์ทำมาพอดีเป๊ะ เป๊ะเชะเลยนะ สุดยอดนะเดี๋ยวนะแล้วทีนี้มันจะทำไงต่อแล้วเนี่ย <laughs> แล้วจะให้มันวนกลับมาที่ฐานที่ตัวเองยังไงดีอ่ะ อ๋อสงสัยเราจะต้องอย่างนี้นะฮะเนี่ยไม่ได้ปะไม่ได้เนาะไม่ก็อาจจะต้องทำวงจรมุดดินอะไรอย่างเงี้ยลำบากไปอีกเนาะ ใช่ไหมทำไมรู้สึกลำบากจังเลย เนี่ยมันจริงๆมันทำอย่างนี้ เดี๋ยวนะมันอย่างนี้ไม่ได้ละ ใช่ไหม ถ้าฟาร์มเหล็กเนี่ยมันก็จะ เนาะมันอยู่ห่างกันนิดนึงอะแล้วอย่างนี้มันจะได้อะปะ คือถามว่าเราก็ต้องไปวาง redstone torch ข้างหลังอะถูกว่าเนี่ยมันจะต้องวาง redstone torch อย่างนี้เนาะ ทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะฮะนี่ มันก็ต้องวาง redstone torch อย่างนี้เนาะ วางอย่างเงี้ยแล้วแต่ละตัวมันจะต้องคุมของแต่ละตัวไปอย่างเงี้ย แต่ละตัวคุมแต่ละตัวไปเนาะห้ามมาชนกัน นะซึ่งตัวนี้ก็อาจจะมา อย่างนี้โหลำบาก แล้วเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องใช้เป็นแบบนี้ แล้วสายมันก็จะต้องมุดมาอย่างเงี้ย งงดีเด้อ เราอาจจะใช้อันนี้เป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะให้มันจิ้มตรงทีเดียวมันก็จะได้แบบชัวร์ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ จริงๆมันไปพร้อมกันก็ได้นี่นะ มันไปพร้อมกันก็ได้นะมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนื่องจากว่าถ้ามันไม่มีไอเทมมันก็ปล่อยขึ้นไปไม่ได้อะไรอยู่ดี แต่ว่าเวลาเราจะห้ามวงจรล่ะ ลำบากแยะนะทุบออกเลยแล้วกันเนาะทุบไปเลยทุบไปเลยนะ มันลำบากเนาะในการออกแบบวงจรอะไรอย่างงี้นะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อ่ะเราอาจจะเหลือไว้แค่2อันก่อนนะฮะ เนาะแล้วก็เนี่ยมันก็จะได้ แยกกันอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วเสร็จแล้ว เราว่าเราทุบออกเลยดีกว่านะทุบให้หมดเลยดีกว่าเนาะแล้วกลับไปเคลียร์กันใหม่ดีกว่า นะ อ่ะโอเคทุบออกก่อนนะฮะทุบออกก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปนะฮะเรากลับขึ้นไปข้างบนนะฮะ warp เลย warp นะโอเคมาต่อกันดีกว่านะฮะ กล่องลักษณะอย่างนี้มันไม่ผ่านมาตรฐาน QC ฮะทุบนะฮะทุบ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นจุดศูนย์กลางเนาะ โอเคเราอาจจะใช้ในการเสิร์ฟรูปแบบอื่นแทนยังไงนะ เราจะต้องให้มันห่างกันนิดนึงอ่ะ นะมันไม่สามารถที่จะแบบอยู่ติดกันได้อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้ามันห่างเงี้ยได้นะอันเนี้ยได้อย่างงี้ได้ เนาะตรงนี้ปิดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มันอย่างเงี้ยได้อันนี้ได้เนาะแล้วเสร็จแล้วก็ใช้เป็นอีกกล่องนึงแล้วก็เจาะรูด้านล่างตรงนี้แทนนี่อย่างนี้ได้ อ่ะอย่างเงี้ยได้โอเคเนาะมันก็จะได้เลสโตนวงจรมันอาจจะได้ไม่ชนกันมากอะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่เอาดีกว่า อ่ะอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะฮะนี่เพื่อความชัวร์นะฮะในชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะฮะตรงนี้ก็อาจจะเป็นแบบ ป้ายบอกนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นเสาเอาไว้ใส่แบบอะไรนะ crafting table กับ อะไรนะ furnace ถึงแม้ว่า furnace มันไม่น่าจะได้ใช้ก็เถอะนะฮะแต่ก็ใส่เป็นพิธีไปอะไรอย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ นะฮะแล้วเสร็จแล้วรูตรงนี้นี่มันใกล้ไปไหม น่าจะใกล้ไปเนาะเราขยับออกมาหน่อยดีกว่านี่เห็นไหมมันก็จะได้แบบมีพื้นที่ในการหายใจบ้าง โอเคนะฮะมันจะได้แบบมีพื้นที่ในการหายใจเนาะถ้าสมมุติว่าเรามาทำตัวอย่างกันดีกว่า เคลียร์ของไปก่อนของนี่มันก็เยอะเหลือเกินนะไม่รู้จะเยอะไปไหนเหมือนกัน นั่นแหละงง นะโอเคเราวางอย่างนี้ไปเนาะแล้วอันนี้ทำไมไม่วาง โหมันร้องไห้อะเนี่ยถูกทิ้งอะไรอย่างนี้ <laughs> นะตลกละโอเคเนาะเราจะต้องให้มันเป็นวงจรวนลูปนะครับวนลูป แล้วเสร็จแล้วเราก็จะต้อง ส่งผ่าน เข้าไปยังบล็อกนะตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ redstone torch นั่นเองนะฮะ มันจะต้องวางอย่างนี้เนาะ วางไป นะฮะเสร็จแล้วนะฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเข้าไปต่ออย่างนี้ให้ได้เนาะ ตรงนี้มันก็ได้อยู่นะโอ้ยหมดนะฮะ เนี่ยก็ได้อยู่โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะทำเครื่องในรูปแบบนี้แล้วกันนะฮะแล้วเวลาเราเอาของเข้ามาเราจะเอาเข้ามายังไงนั่นแหละประเด็น เนาะลำบากแล้ว ใช่ เรา import จากด้านล่างได้ปะ น่าจะได้เนาะ หรือเปล่า นั่นน่ะสิ <laughs> โอ้ยทำไมมันยุ่งยากจังเลยนะ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนรูนิดนึงเปลี่ยนรูนะฮะเปลี่ยนรูเนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยเราจะใช้เป็นรูนี้แทนเพื่อให้มันมีอากาศหายใจนั่นเอง นะฮะโอเค ขยะเต็มตัวนะ เคลียร์อะไรก่อนดี นั่นสิ โอเคนะฮะ เราไอ redstone ออกมาแตกออกมานิดนึงนะฮะ ไม่นิดนึงก็เยอะอยู่นะ 45 อันนะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ไม่ถึงก็ตามมาแหละ เนาะ ตาม step เดิมอะนะ ต้องใช้อะไรให้มันเวอร์วังไว้ก่อน เนาะ นั่นแหละ นี่คือตัวฉันอะไรอย่างงี้นะฮะ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วไอ้ตัววงจรนี้ก็อาจจะหันไปทางด้านนี้แทนอะไรอย่างงี้ เพื่อให้ความมันมีความแบบ center อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีความสวยงามไปในตัว นะ แล้วทีนี้เวลาเติมของนี่เราจะเติมยังไงอะสิ <laughs> เติมของนี่เติมยังไง เราอาจจะเติมเข้าด้านข้างนี้ได้ปะ ได้ปะ นั่นดิ แต่มันจะชนวงจรอะ งั้นวงจรเราอาจจะต้องมุดใต้ดิน ดีนะฮะ ที่มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่อะ เวอร์ชั่นใหม่มันสามารถที่จะเนี่ยเห็นไหมถึงมันจะเป็น deepslate ก็ตามแต่มันก็สามารถลงไปข้างล่างได้ ดีนะ ดีไหมมันก็ดีเนาะบางทีอะY3 อะไรอย่างเงี้ย ทุกทีมันจะเป็น อันนี้แล้วนะ จะเป็นตัวของอะไรนะ Bedrock นะ เราจะทำอะไรไม่ได้ละ แต่อันนี้มันทำได้อะก็เจ๋งดี ชอบ มันก็มีข้อดีนะ เนาะ ถึงแม้ว่าข้อเสียมันจะ <laughs> ทำให้แบบการขุดแร่มันยากขึ้นก็ตามอะนะ ถึงจะไม่ค่อยชอบตรงนี้ แต่ก็ก็ได้นะ ก็ได้ <laughs> เนาะ โอ้ตรงนี้ก็บล็อกสวยไปนะ สวยไป อย่างนี้ดีกว่านะฮะ แล้วเสร็จแล้วเวลา item มันมาเนี่ย มันก็จะผ่าน hopper มันก็จะวิ่งมา สงสัยเราต้องมุดลงไปข้างล่างให้หมดเลยนะฮะ เนาะ เราต้องมุดลงไปข้างล่างให้หมด เพื่อให้แบบมันกันปัญหานี้อาจจะเกิดขึ้นนะฮะ คือปกตินี่ Y3 นี่สร้างไม่ได้แล้วนะ มันต้องขอบคุณด้วยความที่มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะ อันนี้ที่คุณอะไรเนี่ย อ้าว silk touch ทำไมมัน อ๋อ ก็ถูกอันนี้ งง นะ โอเค ไม่ได้ดิ นี่มันต้องอย่างนี้เนาะ โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องทุบฮะ แล้วก็เจาะลงใต้ดิน ด้วยความที่มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ มันก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างอะเนาะ แม้กระทั่งขุด bedrock ก็ได้ด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ bedrock ก็ตามอะ <laughs> เนาะ แต่มันก็คล้ายๆไง คล้ายไหม มันก็คล้ายนะ ถ้าพูดถึง เนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะวางขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ลงไปข้างล่าง ลงไป แล้วก็ลงไป นะ ตรงนี้ก็วางเป็นบล็อกอย่างนี้เนาะ นะ เห็นไหม ชีวิต easy แล้วเนาะ ใช่ไหม easy easy เนาะ easy easy ตรงนี้มันก็ลึกไปนะ โอเคนะฮะ อ่ะ ตรงนี้เสร็จแล้ววางเป็น redstone แล้วก็ต่อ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  โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถที่จะจิ้ม hopper ได้อย่างสบายใจ เนื่องจากว่า redstone torch มันก็ไม่กลัวแล้วนั่นเองนะฮะ สบายสบายซิลๆนะซิลๆ งั้นรางน้ำนี่เราอาจจะต้อง ต่อพื้นให้มันนิดนึงนะงงอะไรคือต่อพื้นเนาะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นท่อมืดๆเลยนะเพราะว่าไอเทมมันจะตกลงมาเนาะตรงนี้มันมืดปักก่อนเดี๋ยว creeper เกิดอะไรอย่างงี้ซวยเลย นะเสร็จแล้วเนี่ยมันไอเทมมันก็จะวิ่งมาปึ๊บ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 นะ เราเอาเข้า อันไหนดี นะโอ้ยอะไรเนี่ย เอาเข้าเครื่องไหนดีเนี่ยมันก็มีหลายหลายเครื่องให้เลือกเนาะรู้สึกว่าเหมือนไปช้อปปิ้งไงก็ไม่รู้แฮะ อ่ะโอเคเอาเข้าเครื่องนี้แล้วกันเอาเข้าเครื่องนี้เนาะเครื่องนี้มันต้องจิ้มไปทางนี้ อ่ะโอเค มา ลองดู demo นะฮะ มา demo กันเถอะนะคือข้างล่างนี้จริงๆจะใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้แล้วมันก็จะเลอะแค่ไหนก็ได้เนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยเราจะปิดเอาไว้นะฮะเราจะไม่ลงมานั่นเองเนาะ พอมาถึงใกล้ๆปุ๊บนะเราจะใช้เป็นอันนี้ละ บ่ได้สงสัยต้องใช้เป็นกระจกลำบากไปอีกนะโอเคนะมันก็จะดึงเข้ามาอย่างนี้เนาะอ่ะ โอเคนะ โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นสายน้ำอันแรกนั่นเองนะฮะแล้วเวลาเราวางน้ำเนี่ยไอเทมมันก็จะไหลมาปุ๊บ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 เนาะ นั่นแหละนั่นก็จะไหลปุ๊บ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 มาตามทางนี้นะแล้วก็จะไหลเข้า hopper ไปแล้วก็จะถูกสูบขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะ สงสัยระบบกันเราคงไม่ได้ทำแล้วแหละนะเนื่องจากว่าทรัพยากรหมด <laughs> เนาะเดี๋ยวระบบกันระบบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงอนาคตได้อันนี้ได้นะแต่เบื้องต้นก็เอาประมาณนี้ไปก่อนนะแล้วไอเทมมันก็จะสูบเข้าไปในนี้เนาะแล้วเสร็จแล้วมันก็จะดึงขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะฮะแล้วก็ดึงขึ้นไปอ่ะดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปนะ จนหัวชนเนี่ยแหละนะ หัวชนทีหัวแตกเลยทีเดียว โอเคนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้อุ้ยไม่ใช่สินะอ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ1เครื่องซึ่งอนาคตตัวของ Prismarine Shard เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอยู่ในนี้นั่นเอง ชิวๆละแล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำระบบอันนี้กันช็อตอะไรอย่างงี้เนาะกันช็อตคือยังไง <laughs> คือกันช็อตไง นะเดี๋ยวเราก็จะต้องมาห้ามเลือดตรงนี้อะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวตรงนี้เราว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนไอ้เครื่องอื่นๆนะเครื่องอื่นๆก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะ ก็คือต่อขึ้นไปอย่างนี้นะฮะแล้ว redstone torch นี่ก็ต้องวางสลับกันด้วยนะโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นเอาแยะ เอาแยะเอาแยะ ชึบโอเคเนาะ เอา diorite มาเพิ่มนะฮะ diorite ก็จะหมดแล้วเช่นกันเนาะก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ อ่ะ ตัวของ redstone torch เดี๋ยวเราค่อยว่า redstone torch ก็ได้นะฮะ redstone torch มันยังไม่สำคัญนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานอยู่ดีนะฮะ ยังไงไอ้ที่ทำไปเนี่ย มันก็ยังไม่มีไอเทมเข้ามาอยู่ดี เนื่องจากว่ายังไม่ได้เปิดใช้งานฟาร์มนี้นะฮะ มันจะมีไอเทมไหนเข้ามาได้ไงก่อน นั่นแหละ เนาะ easy นะฮะ thinking นะฮะ โอ้ ใช้ได้ทั้งทุกคำเลยนะ กลัวลงไปแล้วตายมากเลยเนี่ย ไม่ตายละ โอเค อันนี้คือมั่นใจแล้วเนาะ เนื่องจากว่าเห็นเลือดมันจะเต็มละนะ แล้วก็ต่อขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ชิวๆเนาะ ชิวๆนะฮะ วันนี้ชิวๆ ชิวทุกวันเลยนะ พอมันเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้มันก็ง่ายๆละ เมื่อเทียบกับการที่แบบเราจะต้องมานั่งสร้างอะไรก็ไม่รู้แบบ มานั่งทุบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ฟาร์มนี้ก็จะดูเลิศหรูอลังการนิดนึงอะนะฮะ หรือมันไม่นิดก็ไม่รู้แฮะ มันก็ดูเลิศหรูนั่นแหละเนาะ นะ ดูแพงอะไรอย่างงี้ เราจะต่อยังไงดี เราต่อตัวอย่างนี้แล้วกันเนาะ น่าจะได้แหละ น่าจะได้ โอเค เราทำ redstone torch ให้หมดเลยนะฮะ โอเคเนาะ เราก็จะปักงี้ไป ไม่ถึง อะไรคือความที่แบบจะต้องต่อขึ้นไปทีเดียว2บล็อกเนี่ย ลำบากชีวิตอีกแล้ว เนาะ ลำบากชีวิตใช่ไหม ทำไมมันต้องทำแบบนี้ด้วย แล้วที่ขุดหายไปไหน ทำได้หรือเปล่า นะ เราก็จะวางอย่างเงี้ยสลับไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะเป็นวงจรที่แบบสลับกันไปกันมาอะไรอย่างงี้เนาะ เห็นไหม นั่นแหละนะ เนื่องจากว่า redstone torch มันทำงานตรงข้ามฮะ ถ้าสมมติมันไม่มี redstone เนี่ย มันก็จะปล่อยไฟ แต่ถ้ามันมี redstone เนี่ย มันก็จะไม่ปล่อยไฟนะ เห็นไหมมันทำงานตรงข้ามกับชาวบ้านเขาแยะ เนาะ นะ มันก็ทำงานแปลกๆดี นะ มันก็เลยทำให้เวลาเราจะทำวงจรอะไรที่มันตรงข้ามกับการทำงานของ redstone เนี่ย เราก็จะมักใช้เป็นตัวของ redstone torch อะไรอย่างนี้เนื่องจากว่ามันทำงานตรงข้ามกันเนาะ ถ้าตัวมันไม่มี redstone ไม่มีพลังงาน redstone เนี่ย มันก็จะปล่อยไฟนะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีพลังงาน redstone แล้วอ่ะ มันก็จะเลิกปล่อยไฟอะไรอย่างนี้ ก็แปลกดีนะ ตรงนี้ไม่ต้องคุมแล้วก็ได้มั้ง ไม่ต้องคุมแล้วแหละ มันทำงานแบบตรงกันข้ามกับชาวบ้านเขานะ ใช่ไหมมันแปลกดี อ้าว อ้าว เครื่องค้าง เดี๋ยวนะ ไม่ดิ มันต้องเอามาชนตรงนี้ด้วยดิ ลืม แล้วเราจะชนยังไงให้มันไม่ชนกัน เดี๋ยวนะงง โอ้ ยังไงมันก็ต้องชนแหละเนาะ นั่นแหละ ไอ้ redstone ก็ไม่มี ลำบากอีกแล้วชีวิต แล้วก็อย่าลืมนะฮะ อีกหนึ่งจุดสำคัญก็คือจะต้องทำให้ไอ้เจ้า redstone ตรงนี้เนี่ย มันวนลูปด้วยนะฮะ ต้องทำนะ เพราะว่านี้สำคัญมากนะฮะ สำคัญจริงๆ เนาะ คืออันนี้ก็ไม่อยากให้วงจรมันชนกันอะ มันก็จะชนนะดิ ทำไมการทำวงจร redstone มันถึงได้ยุ่งยากขนาดนี้ นี่อย่างนี้แล้วกันดีเจริญพรนะการดีไซน์ที่แบบสุดปัง ปังเลยนะปัง พังเลย <laughs> นะพังหรือเปล่านั่นใช้คำถูกหรือเปล่า มันจะปังหรือมันจะพังกันแน่ น่าคิด นะ ชึบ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 แล้วก็ต่อสะพานเชื่อมมานิดนึงโอเคเสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะ อ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตรงนี้อยากให้มันสวยๆอ่ะหันให้มัน หันมาด้านนี้แล้วกันเนาะ นะยังจะเน้นสวยอีกเนาะ โอเคนะฮะทีนี้เนี่ยไอเทมมันก็ควรจะไปค้างอยู่ประมาณข้างบนตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นไปเช็คกันดูดีกว่านะฮะ ถ้าทางที่ถูกเนี่ยมันควรจะอยู่แถวๆนี้นี่ไงเห็นไหมมันก็มาอยู่ในนี้จริงๆด้วย นะนี่นี่เห็นไหมมันก็จะส่งไอเทมขึ้นมาได้มันก็จะดันไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวหาอะไรมาปกปิดอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะแต่ว่าเอาเบื้องต้นเนี่ย เบื้องต้นจริงๆนะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นั่นเองนะฮะเสร็จแล้วง่ายไหม แล้วก็แอบง่ายแล้วก็แอบยากไปในตัวนั่นแหละเนาะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็จะต้อง ทำสำหรับรางอื่นๆด้วยนะพวกอุ๊ยอ้าววางผิดอีกอ้าวทุบผิดอีกชีวิตเปลี่ยนอีก นะโอ้ยลำบาก ทำงานลำบากเหลือเกิน ตืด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 อ้าว ตันอีกอะไรเนี่ยชีวิตน่าเศร้านะ โอเคเนาะอ่ะประมาณนี้ก่อนนะฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอ้พวกสายอื่นๆนะสำหรับไอเทมอื่นๆเนาะ Prismarine คริสตัล ตัวของ ink ตัวของคอตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาจิ้มแต่ละเครื่องอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เครื่องมันสำเร็จละพร้อมที่จะใช้งานละที่เหลือก็คือรอไอเทมมันส่งมานั่นเองนะฮะเราก็แค่ไปทำรางน้ำแบบเนี้ยเอามาต่อกันเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ได้เองนี่แหละเนาะแล้วก็พร้อมเปิดใช้งานนะฮะตรงนี้เราก็จะต้องวางเป็นน้ำด้วยเนาะ ก็ใช้น้ำเหมือนปกติเหมือนข้างบนอะรางข้างบนอันเก่านะฮะนี่ นี่ เนาะแล้วถ้าน้ำมันไม่พอทำไงก็วางเป็นแพ็คไอซ์นั่นเองนะฮะง่ายๆเนาะคล้ายๆกับอันเก่าๆเลยนะฮะนี่เราก็จะต่อรางน้ำมาแบบนี้ นะ โอเคเนาะแล้วพอมันถึงตัวของ hopper ปุ๊บเราก็ปิดได้เลยนะจบรางน้ำได้เลยเนาะแล้วมันก็จะเข้า hopper ไปแล้วเนื่องจากว่าถ้ามันรางน้ำมันจะกินพื้นที่เยอะเกินไปเรายอมใช้ hopper ก็ได้นะณจุดตรงนี้เนาะ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ1รางและเครื่องคัดแยกทุกเครื่องนะฮะ เนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันทีหลังนะฮะว่าไอ้เครื่องนี้ทำไงต่อกับมันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปหากระจกมาแปะข้างบนต่อในเครื่องข้างบนนะโอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ พร้อมกับรองเท้าที่พังไปแล้วนะฮะ แต่ก็ยังมีรองเท้าผ้าใบของเราอยู่นะฮะ ซูมไม่ถึงด้วย โอเคนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะทำอะไรนะฮะ จะมาทำเครื่องนี้ต่อไหม หรือว่าเราจะไปเปิดใช้ระบบน้ำนะ จะไปใช้ระบบน้ำหรือยังนะ เดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันในคลิปหน้านะฮะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ